ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับช่องอร่อยง่ายสไตล์วาวา รอให้มีคนเข้ามาดูก่อนได้ไหม
อืม
อุ้ยมันมีแมงด้วยอ่ะ เอาใหม่ไหม <laughs> ฮะ
ไม่ต้อง ทำไมวะ
มันแปลก
พูดสิพูดสิพูดสิ
ๆ เห็นไหมอ่ะ ตลกไหม อุตส่าห์ใส่พี่แบบ นี่เข้าไป
กินกัน
กินข้าวกัน อ่ะ ใหม่
ทำไมไม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้เจอกับช่องอร่อยง่ายสไตล์วาวานะคะ เมนูวันนี้ของเราก็คือเมี่ยงปลาทู ฝีมือเจ๊ออนนครศรีนะคะ <laughs> ซึ่งเราไม่ได้ทำเองนะคะ เจ๊ออนทำนะคะ มาจ้ากินข้าวกันผักแบบเยอะมาก ผักกัด กัดเขียว ผักชี กัดขาว ปลาทูตัวเล็กๆชอบมากเลย แล้วก็หอมเจียว น้ำจิ้ม แล้วก็เส้นหมี่ โอเค ไปจ้า ไปกันต่อเลย
ใจเย็น
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่เป็นไร เอาตะ ดูกันแต่เราก็ได้
ๆใจเย็นๆพูดช้าๆหน่อย
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อือหืออือหือ
อยากกินเหรอ
มึงให้กูมานั่งดูมึงกินไลฟ์สดเนี่ยนะ
กินนะ เออ <laughs> เราทำร้ายพี่นะคะ นี่ ใส่เข้าไป ล้างมือแล้วนะคะ ใส่ กระเทียมหอมเจียวลงไปนิดนึงนะ น้ำจิ้ม ยัดเข้าไป จัดจ้ะ อือหือ อร่อย อร่อย อืม
เคี้ยวเบาไป
หืม อืม อย่างนี้เหรอ ใครยังไม่กินมื้อเที่ยงบ้าง
เดี๋ยวพอพอใส่แล้วยื่นมาใกล้ๆกล้องหน่อยนะ
โอ้โห แล้วจะนั่งมากขนาดนี้ลงมากินด้วยกันเลย
แบบยั่วๆจ้า
นะคะ ขำๆนะคะ มาแบบหนุกๆ ไม่ได้ไลฟ์นานมาก
อืม
เห็นคุณแม่เดิน เดินมาเล็งอยู่ที่กระจก
อืม อืม อะไรมันต้อง
<laughs> คำต่อไปให้พี่สาวนะคะ กินเผื่อพี่สาวนะคะ นางนั่งพากอยู่ตรงนี้นะคะ นะ มือสั่น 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 อร่อยเกิน เอาไหนปลาวะเมื่อกี้ ว่าฉีกไว้แล้วนะ อ๋อ ใส่ไปแล้ว ปออะ ปอแตกอะปลาอยู่ในนี้แล้วอะ
หาปลาทำไมวะ
ปอมากเลยอะ
สวัสดีสิบสองคนดู
มาค่ะ มาค่ะ
อีกสิบหกคนดู อาปากกว้างๆ
อืม
สิบเก้าคนดู
อืม อืม
อือหือ
อืมสวัสดียี่สิบห้าคนดู
ยี่สิบแปด
มาค่ะทุกคน กินเมี่ยงกันค่ะ เดี๋ยวเมี่ยงเนาะ
ยี่สิบแปดคนดู
อ่ะ
สี่สิบ
ปลาทู เส้นหมี่ หอมเจียว
สี่สิบสี่
นี่นะคะน้ำจิ้ม มาค่ะ
อือหือ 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 อือหือ
เสียงภาคอะดังกว่าเสียงจริงเนาะ
อือหือ เอา
อร่อย
อืม อือหือ
อือหือใจ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะกินเมี่ยงปลาทูกันค่ะ นะ เอาผักนี้ นะ มาค่ะ ใส่อย่างนี้นะคะ ใส่เส้นหมี่นะคะ ลงไป อย่างนี้นะคะปลาทูเส้นหมี่
สวัสดีหกสิบสามคนดู
สวัสดีหกสิบสามคนดูนะคะ ก็ราดน้ำจิ้มลงไปนะคะ แบบนี้
โอ้ย
นะคะค่ะ
ยั่วชิบหายเลย อืมอืมอือหือ ไม่ไหวไม่ไหว
อือหือ ใส่ประกับหัว อืม อืมอร่อยมาก ปลาทูมันตัวเล็กด้วยแล้วมันจะมันกว่าตัวใหญ่ นะคะ ใส่ไปนี้ปลาทู เส้นหมี่สักนิดนึงนะคะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวอ้วนนะคะ ใส่ไปลงไป ปุ๊บ เจียว พี่สาวไปแล้วนะคะ ไปหยิบมากินแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ อ๋อ
สวัสดีห้าสิบคนดู
อ๋อ กระบอกชิวค่ะ อืม มีใครยังไม่กินข้าวบ้างฮะ มาฮะ มาแกะปลาทูตัวต่อไป ปลาทูตัวเล็กอร่อยมาก มือเลอะหน่อยนะคะ ปุ๊บ เอาก่อน นี่นะคะ แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ย วางลงไปค่ะ หอมเจียวนิดนึงหยิบเลยเนาะ แล้วก็ผักชีสักนิดนึง วางเข้าไป นี่นะคะ อืม อร่อยมาก ได้ยินเสียงหลานไหม อืมใส่ไปสองผักเลย ปุ๊บ <coughs> อืม ปลาทู เส้นหมี่ หอมเจียว น้ำจิ้มนะคะ ราดลงไป พริกติดไอ้ผักชีติดฟัน เอานะคะ แล้วก็ อือหือ
จะบอกว่า เข้ามา
คนดูไม่แผ่วเลย
เข้ามาหอมหอมรู้ไหม
หอมไหมเนี่ยเนาะ
เออ
แสดงว่าคนดูชอบกินเมี่ยงปลาทูใช่ไหมคะ โอ้โหนะ
หอมมาก
เนาะนี่ขนาดในแบบ ในห้องนั้น ฟังไป เดี๋ยวนะ เส้นหมี่ลืมตัดอ่ะ นี่นะคะ ลงไป หอมเจียว คิดร้องเหรอ
ไม่
ก็ส่งชิ้นไปดิ แต่เข้ามาในห้องนี้เนี่ยหลาน นะคะ
มีใครเม้นไหม
อ้าว
พี่ๆเขาไม่ได้มาดูเหรอ
อืมอร่อย
ถึงต้องหันไปดูตกใจทำอะไรวะ
โอ้ยสำลักอ่ะ โอ้ยสำลักน้ำตาไหล เดี๋ยวเขาโยนนะ มันบังแสงมันย้อนมันแสงมันตก
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ชิวๆนะคะ กินกันแบบ หนุกหนาน มีพี่เดินไปด้วยมาด้วย เมื่อกี้สำลักเลยแอม
เออ
ไม่ใช่ฮาไงว่าแบบเออแอนหัวเราะอะไรวะไอแอนบอกอะไรวะ ปลาทูวางไปนะคะ เส้นหมี่ นะคะ โอเค เดี๋ยว ลงไป เย็นนี้นะ ต้องมีไปหาซื้อกันบ้างแหละ เชื่อไหม
สงสารไอเจจัง
อืมโอ้ย ทำไมถึง นี่นะคะผักชี
เจไม่ต้องดูหรอก
อืม
จะหมดแล้วกินปลาทูกี่ตัววะเนี่ย
อืม สามตัว คนเดียว
โอ้โห
จุกจุก
ฟาดไม่ยั้ง
อ่ะทำท้ายจะไปแล้ว อิ่ม อิ่มแล้วไปกินกาแฟก่อน นี่นะคะ ไปอุ้ยปลาทูหล่น <laughs> อืมอะไรว่าทุกคนไม่อยากให้ไป แล้วมันก็จะมีแมวมาถึงปุ๊บจ้องปลาทูอยู่ข้างใต้เตียง นะคะ ปุ๊บ เอาปลาทูหายไปไหนแล้วอ๋อปลาทูใส่แล้ว
อีกแล้ว
ไม่ได้มุกนะ <laughs> ลืมจริง นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะใส่ไป จุกไปเลยค่ะ แตงกวามันเสีย ทำไมทุกคนเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เราจะไปแล้วอ่ะ
เราจะไปแล้วเพราะเรากินหมดแล้ว
เออเรากินหมดแล้ว อีกคำหนึ่งก็ได้ เรากินได้เรื่อยๆอ่ะ ก้างเยอะมากเลยจากตอนหลังนะ ก้างเยอะอ่ะ
<laughs>
ค่ะมันเป็นเรื่องปกติค่ะ นะคะอ่ะระวังเส้นหมี่ไปก่อนนะคะวิธีการทำนะคะ เส้นหมี่ปุ๊บ ตามด้วยปลาทูค่ะกรุบกริบพอลดความอ้วนอยู่ปลาทูนิดเดียว
ปลาทูใส่ไปแล้ว
ยัง เออเออเออโอ้ยติดเป็นไอ้ผักติดฟัน นี่นะคะใส่น้ำจิ้ม เอาค่ะ คำนี้เพื่อทุกคน <laughs> ดีมาก โอเคค่ะ คนดูยังเยอะอยู่เลยแต่จะไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดเข้ามาดูนะคะ ถึงจะไม่คอมเมนต์นะคะ แต่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย